สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้พาท่านผู้ชมเข้าป่าค่ะ พี่น้องนะ ช่วงนี้นาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง มีผลไม้ป่ากำลังสุกด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะ บักข้าวเม่าค่ะพี่น้อง มาไปกินกับแจ่วมื้อนี้นี่ค่ะหน้าตาเป็นจังซี่ค่ะ อ่ะซูมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่แหละค่ะบักข้าวเม่าบ่ได้ปลูกนะคะเกิดเองตามธรรมชาติค่ะหักเอารดเนาะค่ะนะอ่ะหักเอาเป็นแบบจังซี่ดอกค่ะ นี่
ได้แล้ว
มาค่ะ อันนี้ต้นหน่อยนะคะพี่ค่ะ ต้นนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งมา นี่ ให้ท่านผู้ชมดู นี่ค่ะเบิ่งตี้ค่ะนี่ อ่ะ อยู่ในป่านี่เนาะค่ะนะอ่ะแม่มีหลายค่ะ มีมีหลายต้นอยู่ด้วยค่ะ โอ้โอ้มีน้ำมีน้ำด้วยนะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวสิไปใส่กับแจ่วเดี๋ยวพี่น้องเด้อโอ้โอ้ยคุณโอ้ยสมแก้วคุณน้ำน้ำบักยังน้ำบักเบนบ่นี่ถูขาอยู่นี่โอ้ยเนาะคุณค่ะ พี่น้องอืมคุณนี่กำลังสีสุกแล้วค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้ดิบค่ะ เขียวเขียวเขียวอื้อเลย ถ้าออกเป็นสีนี่ค่ะกำลังจะสุกค่ะ อ่าออกเปรี้ยวด้วยค่ะท่านี้สุกแล้วค่ะ โอ้ยเปรี้ยวปากเอาไปสดกับเจียวนะคะพี่น้อง มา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 หักเอาเลยค่ะ ปีหน้าเพิ่นก็เกิดใหม่ค่ะ ปีหน้าก็เกิดใหม่ได้กินใหม่หลายเหลือเกิน พี่น้อง บักข้าวเม่าในป่านี่ก็ได้นะ โอ้ยหักหักบ่ค่อยได้นะคะบ่ได้เอามีดมานำอ่ะอันนี้หน่อยก็ได้ค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม นี่ บักข้าวเม่าค่ะ มาค่ะ โอ้ยจะได้ก็ขอกินก่อนได้อค่ะท่านผู้ชมจะเป็นสมแก้วมาอื้อหือทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน มีหลายรสอยู่ร่วมกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาท่านผู้ชมค่ะเอาบักข้าวเม่าไปกินกับแจ่วปลาแดกนำกันเด้อค่ะ พี่น้องสุภูทุกคนล่ะ นี่แหละค่ะ ผลไม้แบบบ้านๆผลไม้ป่าค่ะ บักข้าวเม่าค่ะพี่น้อง